เมื่อซามะจะต้องมาเป็นผึ้ง และในคลิปนี้ผมจะมาเป็นผึ้งแบบไหนไปดูกัน เปิดเริ่มแรกมาผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำไงก็ผึ้งมันก็ต้องเก็บเกสรดอกไม้ใช่ไหม แล้วก็เอาไปรวมกับรัง เฮ้อ แล้วผมก็มั่วๆไปอะไปเก็บรังผึ้งคนอื่นก็ไม่ได้นะ กะว่าจะไปขโมย แต่ดีไม่โดนต่อยเข้า เราก็ได้เริ่มสร้างรังของตัวเองขึ้นมา โดยพื้นฐานก็คือการขยายรังไปเรื่อยๆ เรื่อยๆนะ เรื่อยๆ โดยการเก็บเกสรจากน้ำผึ้งแล้วเอาไปเติมในรัง แบบเนี้ยทุกคนแบบเนี้ย ดูดู โอ้ย แรกๆก็งงว่าคืออะไรวะ แต่พอเก็บไปเก็บมามันก็เริ่มชินแล้วก็เริ่มขยายไปเรื่อยๆ พอเก็บไปเท่านั้นแหละ สังเกตว่ามันมีไข่ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าไข่มันไว้ทำไม แต่คงง่ายๆแหละว่าคงผลิต อืม เขาเรียกอะไร วางไข่อะทุกคน พอเอาเกสรไปแลกได้แล้วมันก็จะได้ไปเป็นน้ำผึ้ง พอเราได้น้ำผึ้งเราก็เก็บเกี่ยวต่อแล้วก็ อ๋อ นี่ไง การขยายแบบรังผึ้งอะทุกคน พอผมใช้เวลากับการขยายไปมากๆ ผมก็เพิ่งรู้ว่า อ้าว น้ำผึ้งกูหมดแล้ว โอเค โอเค เราก็ต้องไปเติมอ่ะนะทุกคน การขยายมีอยู่แค่นี้แหละสำหรับเกมรังผึ้ง มันก็ได้ขยายฟักไข่ ขยายฟักไข่ไปเรื่อยๆ แต่จุดพีคที่สุดอะนะ ทุกคนเห็นอะไรไหม ผมบังเอิญไปเจอไข่สุดนู่นเลยทุกคน เห็นไหม ว่ามันต้องเป็นอะไรสักอย่าง ไปเล่นมา ว้าวว้าว ดูสิทุกคนผมไม่เหงาแล้ว ตอนนี้ผมมีคนช่วยแล้ว เพราะผมขี้เกียจมาตั้งนาน <laughs> ในที่สุด เราก็รู้ว่าไข่นั้นก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย ทำให้มันทำงานง่ายนะทุกคน เพราะว่าเหมือนเราเป็นนางพญาแล้วก็ใช้แบบพวก เอ่อ ทหารอะประมาณนั้นน่ะทุกคน เราก็สร้างต่อไปเรื่อยๆอะ คงไม่มีอะไรมากหรอกสำหรับ อี พี นี้ก็ได้แค่สร้างสร้างสร้างแต่จุดเป้าหมายผมหลักๆเลยอะนะ ไข่นั่นทุกคนไข่ มันต้องเป็นอะไรที่แบบว้าวแน่ๆเลย และในคลิปเนี้ยคุณจะไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนอกจากการเติมผึ้ง เติมเกสร เติมเกสร เก็บน้ำผึ้ง เติมเกสร แล้วก็ปลูก ปลูก แล้วก็ฟักไข่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะนะ หลังจากเก็บไปเก็บมาผมก็เริ่มรู้สึกตัวว่าไข่มันเริ่มจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อะไรก็แพงขึ้นไปหมด แต่สิ่งที่แน่ๆผมมีจุดเป้าหมายเดียวก็คือการมุ่งไปถึงจุดนั้นให้ได้เลย โอ้ นั่นเน่ พอเล่นไปอ่ะ ก็โง่อยู่ตั้งนานมันมี skill ให้อัพทุกคน ไอเรานี่ก็โง่ไปตั้งนาน โธ่เอ้ย แต่คนมันพลาดอะนะ จะไปทำไงได้ เราก็ได้แต่ทำต่อไปแล้วก็เก็บมาอัพใหม่ก็ได้เนาะ ทำเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา จนผมเริ่มจะเบื่อแล้ว แต่เป็นผึ้งมันก็ต้องอดทน แต่ดูสิแม่คุณ ใกล้ถึงฝันแล้ว โอเค ผมจะพยายามต่อไป แต่มันก็จะแพงเลยน้ำผึ้งเนี่ย เล่นไปก็เพิ่งสังเกตว่าไข่แต่ละอันไม่เหมือนกัน เพราะมีระดับความแรของผึ้งด้วย อ๋อว้าว legendary เล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ เซอร์ปะเนี่ย โอเค ทุกคนใกล้ถึงฝันแล้วครับ การที่จะเปิดไข่อันนั้น ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรหรอกนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะทุกคน ดีดเดียว หลังจากที่รู้สึกเบื่อกับรังตัวเองก็ได้ไปเยือนรังเพื่อนบ้านซะหน่อย แต่เหมือนว่าเขาก็คงจะยุ่งอยู่เหมือนกัน เพราะก็ไม่มีใครมาสนใจอะไรผมเลย หรือว่าผมอาจจะเหมือนกับพวกทหารของเขาก็เป็นไปได้ จึงนั้นผมรีบกลับไปสร้างบ้านของตัวเองเพื่อจบเกมนี้ให้ไวที่สุด โหโหโห เล่นมาเพิ่งรู้นะเนี่ย มีหน้าตัวเองอยู่ด้วย โห มันก็แจ๋วเหมือนกันนะเนี่ย พามทำเพลงในที่สุดเราก็มาถึงมันสักที โห แพงเป็นบาทแต่ก็มีอ่ะ ซื้อแล้วซื้ออีก มันจะแพงไปไหนอะแม่คุณ แต่ในที่สุดเราก็มาถึงฝัน เพราะกระนั้นผมจึงไม่รอช้า รีบเติมเกสรและไปแลกน้ำผึ้งมาเพื่อจบเกมนี้ให้ไวที่สุด เพราะอยากจะรู้แล้วว่าไข่ใบสุดท้ายมันคืออะไร ไปกันเลย รีบตรงเข้าไป ผมเลือกที่จะสร้างเป็นรังผึ้งแบบแนวตรงเพื่อจะรีบจบเกมนี้ ไป ขาดอีกนิดเดียวอ่ะ จะรีบสร้างแล้วนะทุกคน โอเค รอลุ้น สาม สอง หนึ่ง คืออะไร เอ้า มันคือประตูทุกคน โอเคครับ สรุปมันมีโลกสองนะครับ ก็คือมันจะยากขึ้นกว่าเดิมแล้วผมต้องเริ่มเล่นใหม่หมดเลย ไอ้เหี้ยแม่งมีโลกสองด้วย แต่มันก็เกินไปนะแม่คุณใจผมสร้างไปกี่โลกเนี้รับการเป็นผึ้งและการสร้างรังมันก็ไม่ใช่เรื่องยากมากเท่าไหร่ แต่มันก็ไม่ง่ายเลย แค่ต้องใช้ความอดทนสูง เพราะฉะนั้นผมจะขอจบเกมนี้ภายในโลกหนึ่งนะครับผม เอาละครับ นางพญาผึ้งไปละ